สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยเนาะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เนาะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเนาะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ มีหลายๆคนถามว่าโสดแบบไหนดูดวงคนโสดได้บ้างนะ ก็จะโสดในกรณีที่โสดสนิทโสดไม่มีใครเลย โสดแบบโสด โสดแบบโสดตะโกนดังๆอะไรเงี้ยโสดนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ เพิ่งจะเริ่มคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดเช่นเดียวกัน ก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ประมาณนี้นะ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตก่อนละกันนะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตของ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ สองไม้เท้าค่ะ Hermit นะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่า คุณโสด <laughs> คุณ ก็คนโสดอะเนาะ ก็คิดคนโสดคุณก็ต้องเป็นคนโสดสิถูกไหมนะคะ คือในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ โสดแบบ เขาเรียกว่ามีเป้าหมาย ไม่ได้โสดไปวันๆนะ โสดแบบมีเป้าหมายแบบไหน ตัวคุณมีเป้าหมายว่า ถ้าหากว่าคนที่เข้ามา หรือว่าถ้าหากว่าคุณจะมีความรักทั้งทีเนี่ย ต้องเป็นความรักที่ดีต้องเป็นความรักที่มั่นคงคนที่เข้ามาต้องมี1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ย นะคุณจะตั้งสเปคไว้เลยนะคะว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยถ้าหากว่ามีเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็จะไม่เอาเลยคือตัดทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหมายรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีสเปคหรือว่ามี เขาเรียกว่า list อยู่ในใจ ค่อนข้างที่จะเยอะข้อนะคะค่อนข้างที่จะแบบเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามีคนเข้ามาไหมมีค่ะมีเข้ามาไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่หมายรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่เข้ามาคุณก็ดูๆแล้วคุณก็รู้สึกว่า มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ถูกใจมันยังไม่เป็นไปตามใน list ที่เราแบบตั้งไว้1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วก็คุณก็ถามว่าเหงาไหมเหงา ก็มีเหงาแหละแต่ว่า ถ้ามีแล้วมันไม่ดีคุณก็ขอแบบไม่มีดีกว่านะคะในอดีตที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจนถึงทุกวันนี้ก็ยังผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะคะคุณก็ได้แต่เหมือนกับภาวนานะคะรออยู่ในใจนะคะประมาณว่าไปที่ไหนก็คือแบบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะว่าขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้เจอคนที่ ตรงกับ สิ่งที่คุณตั้งไว้1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ขอแบบชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็เข้าใจแหละเข้าใจได้นะคะว่าคือคนเราบางครั้งบางทีถ้ามีความรักไม่ดีก็อย่ามีดีกว่าอะไรเงี้ยอยู่เป็นโสดสบายใจกว่าแต่ถ้ามีทั้งทีก็ต้องมีให้ดีใช่ไหม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเนาะว่าคุณจะได้เจอคนที่ตรงสเปคหรือว่าตรงกับที่คุณได้ list หัวข้อแฟนในฝันคนรักในฝันของคุณไว้หรือเปล่านะคะมาดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ไพ่6ไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะและเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด แน่นอนว่าความจริงคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคุณเป็นคนที่แบบ มีคนเข้าหาตลอดเวลานะคะ มีคนเข้ามาตลอดมีคนแบบเฉียวไปเฉียดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันรู้สึกว่าสเปคคุณสูงเกินไปหรือเปล่าคุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าจำกัดสเปคของคุณมากเกินไป บางครั้งบางทีทำให้ตัวเราเนี่ยอาจจะเสียโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับ คนที่เขาพร้อมที่จะปรับหรือว่าเปลี่ยนหรือว่า ทำเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือคนเรามันไม่มีใคร perfect ไปซะทุกอย่างไม่มีใคร perfect แบบ 100% นะคะซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะเราต้องยอมรับ ความเป็นจริงตรงนี้ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอ คนใหม่ๆนะคะจากการเดินทาง มีไพ่ของการเดินทางขึ้นมานะคะอาจจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวนะหรือจะเดินทางแบบทำงาน connection อะไรอย่างเงี้ยนะคะการสื่อสารนะคะมีโอกาสที่จะได้คุยได้เจอได้ทำความรู้จักแหละแต่ถ้าหากว่าคุณแบบลดสเปคตัวเองลงนะคะหรือว่าอาจจะลด เขาเรียกว่า checklist ของคุณลงบางข้ออะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือคุณอาจจะเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณก็จะได้กัลยาณมิตรใหม่ๆ connection ใหม่หรือว่าเพื่อนใหม่ที่จะสามารถที่จะพัฒนานะคะ ไปได้มากกว่านี้นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันก็ยังมีหน้าไพ่ของคนที่เขาเรียกว่า ยึดถือความคิดของตัวเองมากเกินไปหน่อยนะคะทำให้อาจจะ ตัดโอกาสตัวเองนะคะที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างนะคะก็ยังมีอยู่นะคะดังนั้น มายรู้สึกว่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอะมีโอกาสมากมายในชีวิตนะที่จะได้เจอคนใหม่ๆหรืออาจจะเจอคนที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่เราอาจจะต้องเปิดใจให้กว้างมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามายรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณเปิดใจให้กว้างมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าคุณเปิดใจปุ๊บแล้วคุณจะมีแฟนปั๊บนะแต่ อย่างน้อยๆคุณก็ได้ให้โอกาสตัวเองที่จะได้เรียนรู้นะคะ กับคนที่เข้ามาบ้างให้โอกาสคนที่เข้ามาด้วยให้โอกาสตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะคะก็ดีนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก10ดาบนะคะเมื่อกี้เป็น8ดาบนะขึ้นมา เป็น10ดาบนะคะ ไพ่8ไม้เท้านะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่9ดาบนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ อย่างที่ไม่บอกอะว่าถ้าหากว่าคุณยังแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ในชายในฝันหรือว่าหญิงในฝันของคุณอะ มันไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้หรอกนะ แล้ว คุณก็จะกลายเป็นว่า ยังไม่ทันได้คุยเลยก็แค่มองแบบลุคภายนอก first impression อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ผ่านแล้วก็คือไม่คุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมานั่งเสียใจทีหลังก็ได้ว่าอุ๊ยทำไมตอนนั้นเราไม่เปิดใจให้กับคนนี้อะไรเงี้ยเราไม่ลองคุยดูอะไรเงี้ยนะคะ เนาะอาจจะมีในกรณีนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ไม่รู้สึกว่าในส่วนของ outcome เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าดูเพื่อที่จะ ดูเป็นแนวโน้มเพื่อที่จะสิ่งที่ไม่ดีจะได้ไม่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าหากว่าคุณรู้แล้วว่าในอนาคตอ่ะคุณอาจจะต้องมานั่งเสียใจกับคนที่คุณเมินเฉยเขานะคะดังนั้น ก็เปิดใจตั้งแต่ตอนนี้เปิดใจให้กว้างนะคะ ลดสเปคของตัวเองลงบ้าง คุณจะได้แบบ มีคนรู้ใจกับเขาสักทีนะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งเหงาแบบนี้นะคะเนาะ นะคะก็คนเราอย่างที่ไม่บอกว่าคนเราไม่สามารถที่จะแบบเลือกทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนาหรือว่าต้องการไปซะหมดนะคะดังนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะ ลดทอนความ perfect ลง นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย หาความสุขง่ายๆเข้ามาในชีวิต ได้บ้างนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะคุณ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่มีคน เข้าหาตลอดเวลาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไปหาเขาก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ใครเข้ามาถ้าหากว่าคุณแบบเขาเรียกว่ามี skill ในการพูดคุยนะคะมี skill ในการแบบทำความรู้จักกับคนใหม่ๆกับเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณสนใจใครคุณก็เข้าไปคุยได้เลยนะคะถ้าเขายังโสดเขายังว่างนะอย่างน้อยเราก็ยัง เปิดโอกาสตัวเองนะคะที่จะได้ รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Tower นะ ไพ่ Chariot นะคะ3ดาบนะคะและเป็นไพ่4ดาบนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดไพ่บอกว่า พังทลายกำแพง ตัวเองลงบ้างนะคะความกลัวความวิตกกังวลมันไม่รู้หรอกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่มากๆจนทำให้คุณแบบ ไม่อยากจะเจอคนแบบนี้อีกแล้ว เลยทำให้สเปคหรือว่ากำแพงคุณสูงมากๆนะคะ นะ แต่บางครั้งบางทีเราไม่สามารถที่จะ นำอดีตที่เราเคยเจอมาตัดสิน คนอื่น คนอื่นๆ คนใหม่ๆในปัจจุบันหรือในอนาคตได้ คนเราไม่ได้เหมือนกันทุกๆคนนะคะ ดังนั้นให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะ กล้าที่จะออกจาก safe zone กล้าที่จะ move on นะคะ กล้าที่จะให้โอกาสตัวเองได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆบ้างนะคะ ก็ คือเราไม่ได้เปิดใจแล้วแบบคุยกับคนนี้แล้วฉันต้องเป็นแฟนคนนี้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เราคุยกับคนนี้ถ้าหากว่าโอเคมันคุยกันได้แล้วมันสบายใจ แล้วเขาก็มีท่าทีว่าสนใจเราแล้วก็อยากคุยกับเรา แล้วก็ทั้งคู่มีท่าทีที่อยากจะ คุยกันต่อพัฒนากันต่อก็พัฒนาไป แต่ถ้าหากว่าเราคุยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็หยุดไว้แค่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนที่ปรารถนาดีให้กันแค่นั้นเองนะคะ อย่าทำเรื่องความรักให้มันเป็นเรื่องยาก ความรักมันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณมีความสุข ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณต้องมาจำกัด ขอบเขตนะคะของชีวิตคุณนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ